อืม น่ากินไหมคะ ขาดไม่ได้ก็คือหอม พี่วันจะใส่หอม จบค่ะ มื้อนี้สิมาต้มเส้นนะจ้ามื้อนี้สิใส่อ่าโครงไก่ค่ะ โครงไก่ต้มน้ำซุปเด้อค่ะล้างให้สะอาดค่ะ เทไก่ลงไปจ้ะ ลวกเด้อค่ะ ลวกแล้วก็เลือดค่ะ เลือดไก่ เทลงไปค่ะ ลวก ลวกให้ไก่ อ่าบ่คาวเด้อค่ะ ให้พวกไอ้พวกที่มันเป็นอ่าดำๆเหมือนไหมตักออกให้เบิดเฮาลวกเฮาก็เอามาต้ม ปรุงน้ำซุปเด้อค่ะ รากผักชี ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำใส่ให้มันสีสันงามเลยเลยจ้ะ ซีอิ๊วหวานเนี่ยแหละจ้ะ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย อากะน้ำตาลนิดนึงนะคะ มันสิได้นัวไปนำกันจ้ะ แล้วก็ ใส่ อันนี้ลงไป หัวไชเท้านะคะ หอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่ไม่มีก็ใส่หอมแขก อันนี้สำคัญเด้อค่ะ น้ำซุปสีหอมแห้ง ใส่ไปทั้งหัว อย่าข้นเด้อจ้ะ ใส่เข้าไปเลยจ้ะ น้ำซุปสีหวานจ้ะ น้ำเดือดใส่ไก่เข้าไปจ้า ใส่เข้าไป ใส่กระดูกแล้วก็ อกนะคะ อกพี่วันจะมาใช้ฉีกฉีกเอาใส่เข้าไปค่ะ น้ำเดือดแล้ว มันมันไม่คาวแล้วใส่เข้าไปค่ะ แป๊บหนึ่งนี่ก็ปล่อยให้เขาสุกไป ตุ๋นไฟอ่อนๆไปค่ะ ใส่เลือดจ้ะ ใส่เลือดลงไป อันนี้มันก็คือเสร็จแล้วนะคะ ใส่เลือดลงไป รอเดือดแป๊บหนึ่งค่ะ ชิมมือเลือดเราก็ลวกแล้วนะคะ ใส่เส้นค่ะ ใส่เส้นลงไป หอมแดงนี่ก็หอมนี่ก็ปล่อยให้เขา อันนี้อย่างนี้นะคะให้ไม่ต้องไปให้มันแตกถ้ามันแตกน้ำซุปจะ จะ โคจะไม่ จะไม่ใส เนี่ยค่ะ รอแป๊บหนึ่ง เส้นค่ะ เส้นค่ะ ตัก เลือดค่ะ เสร็จแล้วก็กินจ้ะ พริกป่น พริกป่นจังหน่อย ต้มเส้นร้อนๆนะจ๊ะ สูตรเยาวานเองมีสูตรไหน้ำนะจ๊ะบีบมะนาวค่ะสิบ่ใส่น้ำส้มนะจ๊ะสิบีบมะนาวใส่ ถั่วงอกใส่แล้วมา แซ่บน้ำกัน เส้น ค่ะ แซ่บแห้งเลยจ้ะ บีบมะนาวกระจบเลยค่ะเพราะว่าพี่ว่านต้มพอดีเลยค่ะเฮาบ่ได้ เฮาบ่ได้ อันนั้นนะ เฮาบ่ได้ เข้มหลายนะ อืม อืม มาค่ะเส้น ต้มเส้น ร้อนๆ อืม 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 แซ่บหลาย อืม แซ่บคัก อืมดูนะ อืม อืม ต้มเส้นมีสูตรให้พร้อมเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ